ก็เมื่อกี้นะครับไปเอาขวานที่คลิ้นมานะครับแล้วมันยังไม่เสร็จนะครับผมจะถางสวนนะครับแล้วจะถางยังไงเนี่ย มีอะไรในตัวมึงเนี่ยมีดาบ กาแล็กซี่ ฟันได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้ ฟันได้แต่ต้นเล็กๆน้อยๆ นี่มันต้องเล่นของรุนแรงเล่นของรุนแรง เฮ้ยได้เหรอ ได้เหรอ เดี๋ยวเอาระเบิดเนี่ยนะ ระเบิดต้นไม้ โอ้ยได้มันนะครับ โอ้ต่อเติมไม่เหลือเลยครับโอ้ ยอด สุดยอด โอ้ โอ้ยคลินไม่พึ่งขวัญมึงแล้ว นี่ ระเบิดหลุมศพปู่ด้วยเลย นี่โอ้ยคลินไม่ต้องตีแล้วขวานนะคลินเลย ช้า อย่างนี้ครับแจ่มสุดแล้วครับ นี่ เออหือเออหือเออหือ สุดยอดครับโหถางสวนแป๊บเดียวครับ โอ้ยติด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 โอ้โหติดติด จะตายจะตายจะตาย โอ้โห โอ้โหรุนแรงมาก สุดยอดครับอย่างนี้ โอ้โหแป๊บเดียวเกือบหมดทั้งสวนนะครับ นี่ระเบิดสวนของแท้ครับเนี่ย หมด แล้วถ้าถามว่าผมจะ save ไหมนะครับผมก็คง ไม่ save ครับ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ skill forest ผมจะ level ไม่ up นะครับ ว่า level forest นี่อยู่กับการที่เราใช้ขวานตัดต้นไม้เนี่ย นะครับแต่ว่า ใช้ระเบิดนี่มันแปลกใหม่นะครับอย่างนี้ อ๋อโอ้เต็มเลย โอ้โหหมดนะครับ โอ้ เลี่ยนเตี้ยนเลยครับโอ้ไม่เหลือเลย โอ้นี่อะไรอ่ะอ๋อดอกไม้ โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ